อร่อยไหมลูกอืมน่าจะเก่าอร่อยไหมอ้าตอนช้าเนี่ยไปจุมจืจนหิน่าเลยไปมึงกเดีลยวตัดจืตัอยาจืดหัวจืังจืน่าจะงงน่าจะงง Nữa nè lên nó nè em mất tí hề rong lên nó nè con nó nó thế tất cả nhà nó nó mới cho tên đi chứ ไม่ต้องไม่ต้องคายใส่ในนี้สิลูกใส่ตรงนี้อืมอืมอืมอร่อยไหมกินดีนดีเอาคอายอืมอืมกินก่อนกินดีๆ 这么多了，现在农村闽南闽南农是怎子弄嘞？闽南闽农工作个更大传统诶，他勤劳人不忙，不干人不忙，在农村人弄嘞，嘿嘿嘿嘿，要怎么弄嘞？你得不到哪做啊？你弄嘞要从一种番艺术来呢，到呢，嘿嘿。 นี่กุุดเลยแล้วุจเยแต่มีย้อนนอนแล้วช่วยเลยนาดแลวนอนเลน้ามุเลยกวาชาเลยนี่ยน้ำมึนากางปกก้างท,างท้ตรงนี้น้ำมึงเลยกวาชาเลยเอาเนี่มันเล่วัวชาเนอะออมีเนืยอดเลยมีเอยอดเลยจะลุกัชบชาชอชาจะอุ้จนวนั

mua ai u á, giờ chúng mua cảng hay lô hà lấy mua có, giờ chúng mua cảng po đi đi <laughs> chơi mua phòng cái này. giờ đi khi video đi nó hai kia sẽ ta suốt lời nó cay nhau rồi. <laughs>